สามเณรทำอะไรกันครับ
เตรียมของเตรียมบริขารไปธุดงค์ครับ
ไปวันไหนครับ
พรุ่งนี้ครับวันที่สี่
พรุ่งนี้วันที่สี่ ไม่บอกเณรไม่มีโทรบาทเณรนี่บอก ผ้านี้เอาไปทำอะไรครับพี่เณร
ไว้เป็นผ้า ปูนอนจำวัดครับ
อืม สามเณรเป็นยังไงบ้างครับพรุ่งนี้จะได้ออกเดินธุดงค์แล้วอ่ะ
ดีใจครับ
เดินกี่ปีแล้วสามเณรแบ็ค
สองปีครับ
ปีนี้ปีที่สอง
ครับ
เตรียมอะไรบ้างตอนนี้
เตรียมใจครับ
เตรียมใจ คิดว่า คิดว่า เริ่มต้นพรุ่งนี้แล้วก็ตลอดระยะเวลาสิบห้าวันเนี่ยคิดว่าไหวไหม
ไหวครับ
ไหว แดงเอาไปใช้ ยังไงมาบ้างวันนี้
ผมไม่ยังคิดเหรอ
ตรงก็ได้อยู่มอง
พี่แบมพี่แบม น้องเนนทำอะไรครับ
ใส่ขนมหวานให้เณรน้อยครับ
น้องเนน เนนใส่ไม่ได้ตัวเล็ก
ครับ
อ๋อพี่เนนเนี่ยดูแลน้อง พรุ่งนี้จะไปเดินธุดงค์แล้วเป็นไงบ้างความรู้สึกตอนนี้
ก็ก็รู้สึกดีครับ ก็ ก็จะได้ไปปฏิบัติธรรมให้กับโยมที่มาถวายอาหารให้กับพวกผม ที่จะตอบแทนบุญคุณครับ แล้วก็ จะได้รู้สึกถึงความลำบากครับ ครับ
พร้อมไหม
พร้อมครับ
พร้อม
ลมได้ไหม กันเราไปไหน ไม่อยู่ ดู
ออกไปแน่
อิด
บุกมันดีเนี่ย